มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของนักแสดงชื่อดัง อย่างเจนสุดาปานโต คนดังในแก๊งนางฟ้าที่ถูกอดีตเพื่อนสนิทอย่างนานาไรบีนาฉ้อโกงไปสูงถึง 40 ล้านบาท เรียกว่าสูงที่สุดในแก๊งเลยก็ว่าได้ ครอบครัวของผู้เสียหาย รวมถึงเธอเองก็มีความเจ็บปวดไม่ต่างกัน แต่ไม่เคยนำลูกมาเกี่ยวข้อง หรือใช้เป็นเครื่องมือบนโลกออนไลน์ สำหรับเจนสุดาปานโตนั้น นอกจากจะเป็นนางแบบนักแสดง เธอยังเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเจนสุดา ที่มักจะมีคอลเลกชันเสื้อผ้าต่างๆ ออกมาให้เหล่าแฟชั่นนิสต้าร้องว้าวกันได้ตลอด ก่อนหน้านี้หลังจากที่นานาไรบีนาถูกควบคุมตัวที่บ้านพัก ข้อหาฉ้อโกงประชาชน และพรก.กู้ยืมเงิน อันเป็นการฉ้อโกงประชาชน ต่อมารายการดังอย่างรายการโหนกระแส ก็ได้นำเรื่องนี้มาตีแผ่แบบเจาะลึก ซึ่งมีผู้เสียหายออกมาเผยข้อมูลที่ถูกหลอกด้วย โดยหนุ่มกรรชัยพิธีกรของรายการยังได้เปิดตัวเลขหนี้ของนานาไรบีนาที่ยังติดค้างเพื่อนๆและคนสนิทไว้ โดยเฉพาะเพื่อนๆแก๊งนางฟ้า หลังชักชวนมาลงทุนทำธุรกิจทิพย์ที่ไม่มีจริง ซึ่งแต่ละคนก็โดนไปหนัก เห็นแล้วช็อกเลยทีเดียว อาทิ เจนี่เทียนโพสุวรรณ 2.9 ล้านบาท พอลล่าเทเลอร์ 4.3 ล้านบาท ข้าวโพดสมิทธินัน 24 ล้านบาท เจนสุดาปานโต 40 ล้านบาท ต่อมาหลังนานาไรบีนาได้รับการประกันตัวและเดินทางกลับบ้าน น้องสาวของเธอได้โพสต์วินาทีลูกๆวิ่งเข้ากอดแม่ทั้งน้ำตา ภาพดังกล่าวถูกแชร์ในโซเชียลและเป็นชนวนให้เกิดกระแสวิจารณ์ทันทีทางด้านเจนสุดาปานโตได้โพสต์อินสตาแกรมสตอรี่แบบดุเดือด หลังรายการข่าวเผยว่านานาไรบีนายังติดค้างหนี้เธอจำนวนมากถึง 40 ล้านบาท โดยเนื้อหาโพสต์ระบุถึงการนำภาพเด็กมาใช้ประกอบคอนเทนต์เพื่อสร้างความเห็นใจ ซึ่งเธอมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ผู้เสียหายจำนวนมากยังเจ็บปวด ในข้อความดังกล่าว เจนสุดาปานโตย้ำว่าครอบครัวของผู้เสียหายรวมถึงเธอเองก็มีความเจ็บปวดไม่ต่างกันแต่ไม่เคยนำลูกมาเกี่ยวข้องหรือเป็นเครื่องมือบนโลกออนไลน์ พร้อมเรียกร้องให้นานาไรบีนาหยุดพฤติกรรมดังกล่าวและตระหนักว่าคดีนี้ยังไม่สิ้นสุด วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของเจนสุดาปานโตกันค่ะ สำหรับบ้านของเธอเป็นคอนโดหรูที่อาศัยอยู่กับครอบครัว สามีพอสิริสันและลูกๆทั้งสองคน น้องควีนและน้องเควสการตกแต่งบ้านมีความอบอุ่นเรียบง่าย กว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัว โดยเคยเปิดบ้านให้รายการดัง อย่างรายการตีท้ายครัวไปชมมาแล้ว คอนโดแห่งนี้ของเธอตั้งอยู่ในโครงการหรู เป็นคอนโด low-rise กลิ่นอายต่างประเทศ มีสวนกลางครบครันทั้งสวนสาธารณะสระว่ายน้ำ และห้องโถงกว้างขวางมากมาย โดยเธอเล่าว่าบ้านหลังนี้อาศัยอยู่ด้วยกันแค่พ่อแม่ลูกเท่านั้น บรรยากาศภายในห้องตกแต่งอบอุ่น เรียบง่าย เน้นโทนสีธรรมชาติ เช่น น้ำตาล ครีม ขาว เป็นหลัก โดดเด่นด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ ทั้งเก้าอี้ โต๊ะกลาง และโต๊ะกินข้าว มีของสะสมที่เป็นดินเผาและงานไม้ มีรากไม้ใหญ่ที่เธอเฝ้ารอมานาน 4-5 ปี เพราะกว่าจะได้เป็นรากไม้ท่อนเดียวที่ใหญ่และสวยขนาดนี้ต้องใช้เวลานาน ตู้เก็บของ built-in ติดผนังที่มาพร้อมกับฝาปิดทึบ เพื่อเอาไว้เก็บกระเป๋ารองเท้าและของต่างๆ เพื่อไม่ให้เกะกะรกตา เนื่องจากเธอเป็นคนที่เนียบมาก นอกจากนี้บริเวณทางเดินก่อนเข้าห้องนอน ยังมีของสะสมที่เป็นรูปปั้นคนตัวสูงๆตั้งประดับอยู่เพียบ เนื่องจากสามีของเธอชอบมาก ไปเจอมาที่ซาฟารีเวิลด์แอฟริกาและติดใจก็เลยซื้อมาเก็บเอาไว้ที่บ้านหลายตัว ห้องนอนเน้นความเรียบง่ายเหมือนเดิม โล่งโปร่งสบาย ซึ่งตอนแรกที่นี่มีทั้งหมด 3 ห้องนอน แต่เธอตัดสินใจทุบให้เหลือแค่ 2 ห้องนอน และทำเป็นห้องนอนที่มีขนาดพอดี แต่ไปเน้นห้องแต่งตัวให้มีขนาดใหญ่แทน ดังนั้นในห้องนอนจึงมีแค่เตียงนอนใหญ่กับโทรทัศน์เท่านั้น ส่วนมุมระเบียงนอกห้องปลูกต้นรักแรกพบไว้ตามเคล็ดเพื่อให้สามีรักอีกมุมหนึ่งของห้องนอนเป็นเก้าอี้เอาไว้ให้นมลูก ส่วนห้องนอนลูกแยกออกไปอีกต่างหาก ทำเบาะกั้นเพื่อความปลอดภัย และเก็บของเล่นหรือหนังสือต่างๆไว้อย่างเป็นระเบียบอีกฝั่งหนึ่ง ต่อมาคือห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ เนื่องจากเธอมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แถมสามีก็สนใจแฟชั่น และรักการแต่งตัวมาก ทั้งสองจึงใส่ใจห้องนี้มากเป็นพิเศษ ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ กว้างขวาง และแบ่งกันอย่างละครึ่ง มีแฟชั่นเก๋ๆ เครื่องประดับสวยๆ สมกับเป็นห้องแต่งตัวของดีไซเนอร์จริงๆค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2562 ที่ผ่านมา ในขณะนั้นเธอเพิ่งจะคลอดลูกชายคนเล็กได้แค่ 2 เดือน เธอและสามีอย่างพอลสิริสันก็เตรียมวางแผนอนาคตให้กับลูกๆได้อยู่อย่างสบายมากขึ้น โดยทั้งคู่เตรียมขยับขยายที่อยู่ใหม่ เจนสุดาซื้อบ้านหลังใหม่ เป็นคอนโดหรู โครงการเดียวกับเพื่อนซีแก๊งนางฟ้า อย่างวุ้นเส้นวิริธิภา ที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ มีภาพที่เธอและสามีพาลูกไปดูห้องโล่งกว้างที่ยังไม่ได้ตกแต่ง พื้นที่ดูกว้างขวางสมกับเป็นคอนโดหรู ซึ่งยังต้องใช้เวลาต่อเติมและตกแต่งอีก 2 ปีกว่าจะเข้าอยู่ได้ แต่เห็นแค่นี้ก็รับรู้ได้ถึงความอลังการแล้วค่ะ เรียกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่เป็น working woman ขยันทำงาน สร้างแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองจนโด่งดัง และเธอยังเป็นอีกหนึ่งสาวในแก๊งนางฟ้าที่เป็นผู้เสียหายสูงถึง 40 ล้านบาทเลยทีเดียว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ